สวัสดีครับ ก็อยู่กับ เจ็ดแปดเก้า maxbet นะท่านผู้ชม อ่ะ ลุยต่อนะครับ ลุยต่อ หมายแรกก็ไปที่น้ำเงินนะครับท่านผู้ชม สามจุดสี่ เค ไปที่น้ำเงินนะ มาดูว่าจะมาหรือเปล่าหมายนี้ มีหกกับสามครับ นี่ไงหมายแรกสวยงามนะครับท่านผู้ชมหวานเจี๊ยบเลยมาแบบนี้ ลุยต่อครับลุยต่อ อย่าเพิ่งแผ่วนะครับอย่าเพิ่งแผ่ว แดงเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม สี่ เค ย้ายสี่ไปเลยครับแดง หมายนี้ สี่ เค ได้ สี่จุดแปด ป่ะ อ่ะสวยๆงามๆทีครับจังหวะนี้ มาหรือเปล่า เขาหกครับท่านผู้ชมเราเก้าเลยนะนี่ไง สวยปะ สวยดิหวานเจี๊ยบเลยมาแบบนี้ แจมแจมอ่ะบอกผมเลยว่าแจมแจม ปิงปองครับท่านผู้ชม สี่จุดหก เค ครับ มาหรือเปล่า แปดกับกง โอ้โหเหลือหนึ่งครับเขาบอดนะ รอดไหม โอ้โหหนึ่งเจ็ดแล้วกงมาไปที่สามเฉยเลยวะ อ่ะแยกย้ายก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผู้ชมสวัสดีครับ